สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาทำความรู้จักกับ Covid-19 โคโรนาไวรัสไวรัสที่กำลังแพร่กระจายทั่วโลกเป็นฝันร้ายของใครหลาย ๆ คนในตอนนี้ค่ะ โดยโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะคะ จะก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจชนิดรุนแรงเฉียบพลันชนิดที่ 2 ค่ะ โดยจะจัดอยู่ในวงของโคโรนาวิริดีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น อูฐค้างคาวชะมดเป็นต้นค่ะ ค่ะ ปกติแล้วนะคะ ตัวไวรัสโคโรนาในสัตว์จะไม่แพร่กระจายเข้าสู่คนจนทำให้เกิดโรคติดต่อร้ายแรงเหมือนในปัจจุบันนะคะ แต่ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในทำนองนี้นะคะ ได้แก่โรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง หรือโรคซาร์สที่เรียกกันในตอนนั้นนะคะ ซึ่งเกิดการระบาดในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ในช่วงปลายปีคริสตศักราช 2002 ค่ะ มีอัตราการเสียชีวิตถึงร้อยละ 14-15%ค่ะ และโรคระบบทางเดินหายใจของตะวันออกกลางนะคะ การแพร่ระบาดในซาอุดิอาระเบีย เรียกกันว่าโรคเมอร์สที่เกิดระบาดในช่วงปีคริสตศักราช 2012 มีอัตราการเสียชีวิตถึง 37%ค่ะ ซึ่งถือว่ารุนแรงกว่าปัจจุบันอีกนะคะ แล้วก็โรค Covid-19 ที่เกิดการระบาดในช่วงปลายปีคริสตศักราช 2019 เป็นที่มาของชื่อ Covid-19 ค่ะ ค่ะสำหรับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์นี้นะคะ ไม่เคยพบในมนุษย์มาก่อนนะคะ โดยมีรายงานว่าการพบไวรัสนี้ครั้งแรกนะคะ เกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่นเมืองหลวงตอนกลางของประเทศจีน ในเดือนธันวาคมคริสตศักราช 2019 ค่ะ ซึ่งเป็นเหตุของการเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลกอีกครั้งค่ะ ความน่ากลัวของไวรัสตัวนี้นะคะ ก็คือในช่วงระยะฟักตัวเริ่มแรกนะคะ ร่างกายเราจะไม่ค่อยแสดงอาการค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสรุปแล้วเราติดหรือยัง ติดหรือยังก่อนนะคะ จนกว่าจะไปถึงในขั้นที่มันรุนแรงแล้วนะคะ ร่างกายเราถึงจะแสดงอาการออกมานะคะ ในของบางคนนะคะ โดยอาการโดยรวมนะคะจะมีไข้ค่ะอ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นอาการผิดปกติในระบบทางเดินหายใจนะคะ จะเป็นการไอการจาม มีน้ำมูกไหลเจ็บคอนะคะ หายใจลำบากหอบเหนื่อยค่ะ ถ้าอยู่ในกรณีที่รุนแรงค่ะอาจจะมีการที่ปอดอักเสบและน้ำท่วมปอดได้เลยค่ะ ส่วนอาการทางระบบทางเดินประสาทนะคะ จะเป็นปวดศีรษะซึมหรืออาจจะถึงขั้นชักได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ อาการทางระบบโลหิตหรือการไหลเวียนเลือดนะคะ คือจะจำนวนของเม็ดเลือดขาวที่ไปกำจัดตัวสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราเนี่ยจะลดลงค่ะ และอาการรุนแรงอาจจะทำให้ระบบสูบฉีดของหัวใจล้มเหลวได้เลยค่ะ ส่วนทางเดินหายใจนะคะ อาจจะเป็นท้องเสียหรืออุจจาระร่วงค่ะ มีการทำงานของไตลดลงหากรุนแรงนะคะ อาจถึงขั้นไตวายได้เลยค่ะ น่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าความน่ากลัวของโรคนี้ก็คือในระยะแรกเริ่มเราจะไม่สามารถรู้ได้เลย อาจจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราติดหรือไม่ติดนะคะ ดังนั้นเราต้องมีการป้องกันตัวค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นมาตรฐานของทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ หรือน้ำเปล่าน้ำสะอาดก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องฉีดเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามหลัก social distancing เว้นระยะห่างระหว่างเราสองคนขยับมาให้ตรงกันไม่ใช่นะคะ <laughs> ก็คือ พยายามห่างกับบุคคลอื่นนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าบุคคลนั้นจะติดหรือไม่ติด เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้วิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ thanks for your watching นะคะ บ๊ายบายค่ะ